ไต้หวันทราเวลแฟร์ชวนเที่ยวไต้หวันจัดเต็มโปรโมชั่น20-22กันยายนนี้ณสยามพารากอนงานนี้ใครที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวและอยากแพ็คก,กระเป๋าออกเดินทางท่องโลกค่ะต้องไม่พลาดกันค่ะกับงานไต้หวันทราเวลแฟร์จัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวไต้หวันเรียร่วมกับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว32หน่วยงานผู้ประกอบการ63รายเข้าร่วมในงานค่ะโดยในพิธีเปิดงานได้จัดการแสดงโชว์สุดพิเศษที่นำเสนอวัฒนธรรมของไต้หวันภายในงานได้ รับเกียรติจากนายจางจุนฟู่เอกอัครราชทูตสำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรร,ธรรมไทเปประจําประเทศไทยพร้อมด้วยคุณซินดีเ้เฉินผู้มนวยการการท่องเที่ยวไต้หวันประจํากรุงเทพร่วมเปิดงานค่ะภายในงานมีคณะตัวแทนจากไต้หวันและผู้ประกอบการการท่องเที่ยวของไทยจำนวน11รายค่ะร่วมให้ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านการท่องเที่ยวของไต้หวันโดยมีการจัดโปรโมชั่นสิทธ,ธิประโยชน์ต่างๆมากมายโดยสำนักงานการท่องเที่ยวไต้หวันค่ะมีเป้าหมายในการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยไปไต้หวัน ในช่วงครึ่งปีหลังของปี2 5 6 7จากข้อมูลพบว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางไปเที่ยวไต้หวันช่วงครึ่งปีแรกของปี2 5 6 7าจำนวน239,000คนเพิ่มขึ้น10%ปค่ะโดยไต้หวันทราเวลแฟร์จะจัดขึ้นระหว่างวันที่20-22ถึงกันยายนนี้ณศูนยะ์การค้าสยามพารากอนต้องไม่พลาดกันค่ะที่จะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ในการท่องเที่ยวไต้หวันเรียกดีว่างานนี้โปรโมชั่นจัดเต็มจนอยากแพ็คกระเป๋าแล้วบินไปไต้หวันกันเลยแหละค่ะ 真正这样子。那第二个部分就是我们现在针对全球的自由行旅客都有这个台湾的 Lucky Land，也就是呃到机场你有机会可以抽到五千块的电子票券或者是住宿券。那我们这一次针对泰国市场，我们还有加码，就是我们现在跟航空公司合作，我们有推出这个机票买二送一的活动。那只要团体旅客你买旅游配套，我们也有这个送这个价值八八八元的这个超值旅游袋。 ตอนนี้ค่ะที่ไต้หวันจะมีมาตรการฟรีวีซ่า14วันสำหรับคนไทยค่ะซึ่งถึงปีหน้า วันที่31กรกฎาคมปีหน้าค่ะแล้วก็อย่างที่2ก็คือมีไต้หวันเดอะลัคกี้แลนด์แคมเปญนี้สําหรับนักท่องเที่ยวอิสระค่ะที่สามารถที่ไปไต้หวันแล้วก็ไปลัคกี้รอ5,000 NTD ค่ะ <c oughs> แล้วก็อย่างที่3คือในกิจกรรมนี้เรามีกิจกรรมการขายตั๋วเครื่องบินซื้อ2แถม 1, <c oughs> 1> ค่ะสําหรับก็คืองานนี้โดยเฉพาะเลยแล้วนอกจากนี้สําหรับคุทัวร์นะคะเราก็จะมีเป็นกระเป๋าลัคกี้แบ็กซึ่งในนั้นนะคะจะเป็นของสมรรนาคุณจากการท,าท่องเที่ยวไต้หวันมูลค่า888บาทต่อท่านด้วยค่ะเพื่อจะเฉลิมตระยงแด 活动，那第一个亮点活动就是说，我们刚刚讲的这个机票买二送一跟这个这个团、這個、体的这个优惠这样子。然后第二个亮点活动是，像我们这次跟这个呃，我们知道泰国人很喜欢拜拜，然后所以我们这次特别跟台湾的宗庙合作，推出了这个线上纸签的这个互动的系统，所以就是欢迎民众来体验。那第三个部分就是说，我们现场只要是买。 任何的旅游配套或者任何的产品满八千块，我们就有一次刮刮卡的抽奖机会，那最多是三次。那我们的奖品是有包含像机票啊、住宿券这样总总价值三十万的这个大奖等着大家来抽，大概这样。 อย่างแรกเลยนะคะก็คือจะมีกิจกรรมการซื้อ2แถม1จากสายการบินที่กําหนดไว้ค่ะแล้วก็อย่างที่2ก็จะเป็นตัวก็คือเราเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนนะคะชอบในการไปขอพรเราก็เลยได้ทําเป็นบูธซียมซีขึ้นมาให้คนไทยลองมาขอพรแล้วก็ลองมาเสี่ยงซียมซีได้ที่บูธของเราเลยอย่างที่3มก็คือสําหรับนักท่องเที่ยวที่มาในงานแล้วก็ซื้อของครบ8,000บาทขึ้นไปนะคะสามารถที่จะมาลุ้นเป็นตัวลัคกี้ดอได้ในงาน,นะคะ่ะรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะคะคือตัวเครื่องบินไปกลับไต้หวัน,นะคะ่ะไต้หวันือ 这个有这个有山有水啊、呃，有这个美食，还有呃特独特的一个文化啊、呃、传统以外呢，这个我们台湾呐、啊，呃最近呐、啊，因为因为几个因素啊，我觉得现在正是啊泰国呃泰国朋友啊到台湾去旅游的一个最好的时机。第一呢，现在的泰铢的汇率啊，已经跟台币几乎一样了。 哦、啊，泰币升值啊，就等于说我们泰国朋友到台湾去旅游，这个这个成本会减低，好、哦，这是第第一个。第二个呢，今年十一月啊，那个泰国人很喜欢的 Lisa，哦，Blackpink，他哎他会去台湾，会去高雄开演唱会，十一月份。 โอ้ this ก็คือเรานี่ที่ไทย到台้去งดก็คือที่สิ่งที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวไทปไต้หวันเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างแรกก็คือการอัตราแลกเปลี่ยนเงินนะคะก็คือเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เลยก็เลยก็คือทำให้คนไทยค่ะอยากจะไปไต้หวันมากขึ้นเพราะว่าราคาก็ไม่แพงก็เหมือนกับอยู่ที่ไทยอย่างงี้ค่ะอย่างที่สองก็คือเป็นข่าดีมากๆก็คือลิซ่าแบ็คพิ้งอะค่ะจะไปเปิดคอนเเทีี่้ือ11มงกาโ 泰呃泰国的朋友到台湾去旅游啊，是可以享受这个山水啊、呃、这方面的这个呃风风光哈、哦。那另外我刚刚也提到说这个呃台湾的文化啊、呃，刚刚我们陈主任也提到，台湾的这个文化很特别，我觉得跟泰国是有一点相融，啊、哦，因为这个都是佛教比较比较倾向于佛教的这个宗教的这些活动啊，还有这个。 十月底，呃，今年四呃，每一年全年的四季啊，都可以有呃不同的这个活动哦，活動,啊、活动，这个都是跟泰国朋友不管什么时候去台湾都可以享受。那现在正好是啊、呃，泰国朋友到台湾去旅游最好的时间了、啊。我刚刚提到的货币呃汇率的问题，Blackpink 这个 visa 的问的这个到台北去哎、欸、高雄去去开演唱会这些啊。 都是现在这个时候，而且现在去呀、啊，那个气候也比较没有那么热哈。这个也许是呃泰国朋友呃喜欢，也许会比较喜欢的地方。啊，我อยากเชิญชวนคนไทยทุกท่านนะคะลองไปเที่ยวไต้หวันดูไต้หวันไม่ได้มีแค่มีวัดหรือว่ามีอย่างอื่นแต่ว่ายังมีบรรยากาศมีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆอยากจะให้คนไทยไปเยอะๆมากมายเลยนะคะแล้วก็นอกจากที่ว่า ไต้หวันนะคะไม่ได้ไปเที <GO av uther> ่ยวได้แค่บางฤดูเท่านั้นแต่เราสามารถไปได้ทั้ง4ฤดูเลยแล้วในแต่ละฤดูค่ะก็จะให้บรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกที่แตกต่างกันค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็คืออยากจะเชิญชวนคนไทยไปเที่ยวไต้หวันเยอะๆค่ะแล้วก็ในปีนี้ก็คือจะวีลิซ่าไปด้วยใช่ค่ะผมจะย้ำอีกหนึ่งจุคือที่ไต้หวันเป็นสถนทอดภัยมากที่สุดในโลกเลยที่งเที่ยวที่ไต้หวันคุณไม่ต้องกังวล 啊，不好的事情哈，所以我们非常欢迎泰国朋友到台湾去旅游。哈、哎，老哥，带玩台湾都เป็นประเทศหนึ่งที่ปลอดภัยมากๆเพราะ我们这次旅游展是从今天开始，一连三天到礼拜天的晚上八点结束。那陈茹刚刚讲的，就是除了现场有呃、嗯、各式各样的这个台湾旅游产品可以选购，然后还有相对应有一些 discount r m o 然后还有行程赠品，还有抽奖之外。 我们其实也还有很多的像 DIY 的工作坊像我们有来自台湾的文化表演团体还有这个我们的网红分享会我们是来现场除了可以买配套也可以来体验台湾的这个文化活动所以非常诚挚的欢迎所有的泰国朋友在这个周末可以来到我们的台湾旅展来台湾กิจกรรมของเราทั <noise> ้งหมดนะคะมีต <noise> ั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่22ค่ะทั้งหมด3วันนะคะแล้วก็ในกิจกรรมของเราค่ะมีทั้งการให้ข้อมูลการท่องเที่ยวไต้หวัน จากพันเนอร์ฝั่งไต้หวันเองแล้วก็มีการขายสินค้าการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งกุ๊ยทัวร์วหรือว่า F.I.T ก็ตามค่ะสามารถมาหาซื้อได้แล้วนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีกิจกรรม D.I.Y ที่จะให้ทุกคนนะคะมาร่วมกิจกรรมมาร่วมทําของที่เราลึกกลับไปได้ด้วยค่ะอีกทั้งนอกจากนี้เราก็ยังมีของลดแลกแจกแถมเยอะมากๆด้วยอย่างเช่นลัคก,กี้ดอก็คือถ้าเราซื้อครบ8,000ก็สามารถมาแลกลัคก,กี้ดอได้ที่โต้นโฟด้วยค่ะใช่สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนมาร่วมงานด้วยนะคะ